ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอีกครั้งกับการเปิดตัว BMW เจ็ด Series Limousine รุ่นล่าสุดรถซีดานสุดหรูที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสะท้อนถึงความเป็นผู้นำแห่งวงการยานยนต์ระดับพรีเมียมด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่สง่างามสมรรถนะที่ทรงพลังและภายในที่หรูหราระดับ ห้า ดาว บี เอ็ม ดับเบิลยู ตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นเหมือนห้องรับรองส่วนตัวเคลื่อนที่สำหรับผู้บริหารนักธุรกิจและคนที่ต้องการประสบการณ์ขับขี่ระดับสูงสุด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BMW เจ็ด Series Limousine ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว แต่ยังคงความสง่างามในแบบฉบับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งได้รับการปรับดีไซน์ให้ดูล้ำสมัย และมีมิติยิ่งขึ้นพร้อมระบบไฟหน้าเลดอัจฉริยะ ที่มีลายเส้นไฟ Daytime Running Light แบบใหม่ เฉียบคมและหรูหราในเวลาเดียวกันไฟท้ายถูกออกแบบให้บางเฉียบเชื่อมต่อด้วยเส้นโครเมียมยาวตลอดแนวดูพรีเมียมแบบเรียบหรูส่วนกันชนหลังตกแต่งด้วยท่อไอเสียโครเมียมคู่ให้ความรู้สึกสปอร์ต แต่ไม่ดุดันจนเกินไป เส้นสายด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้ไหลลื่นอย่างลงตัวสะท้อนถึงความสมดุลระหว่างความสงบและพลังรถมีความยาวมากขึ้นเล็กน้อย จากรุ่นก่อนหน้าทำให้ห้องโดยสารภายในยิ่งกว้างขวาง